สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับพี่แอนอีกแล้วนะ แน่นอนค่ะ เจอกันพี่แอนก็มีเรื่องราวเอามาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่แอนมาพร้อมกับคำว่าทุกๆการลงมือทำไม่มีอะไรสูญเปล่า พี่แอนเข้ามา confirm คำคำนี้จริงๆนะ <laughs> ทำไมเนี่ยเหรอ เพราะว่าพี่แอนเป็นหนึ่งคนนะคะที่ออกมา เรียกอะไร ออกมาทำออกมาขายของออนไลน์วันนี้ แล้วพี่แอนเป็นหนึ่งคนที่ตั้งแต่วันที่ขายมาตั้งแต่ออกมาทำคลิปออกมาโพสต์ขายสินค้าออกมาไลฟ์สด ไม่มีออเดอร์เข้ามาเลยนะ ผ่านไป1เดือน2เดือนพี่แอนก็ยังไม่มีออเดอร์เข้ามาเลยนะ จากลูกค้าที่รู้จักกันหรือว่าจากใครๆหลายๆคนนะคะ มีใครให้นานกว่าพี่แอนหรือเปล่าพี่แอนไม่รู้ แต่พี่แอนเนี่ยผ่านไป1เดือน2เดือนเนี่ยไม่มีออเดอร์เข้ามาเลยนะคะ แต่พี่แอนไม่เคยท้อพี่แอนไม่เคยถอดใจพี่แอนก็ยังทำต่อไป เพราะพี่แอนเชื่อว่าทุกๆการลงมือทำนะไม่มีอะไรสูญเปล่านะคะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะ เห็นน้องๆคนใหม่ๆเข้ามาแบบโอ้โหพอไลฟ์ปุ๊บออเดอร์เข้ากลางไลฟ์หลังจากจบไลฟ์ปุ๊บออเดอร์ตามเข้ามาหลังจบไลฟ์แต่พี่แอนไม่เคยเป็นคนคนนั้น ไม่เคยมีออเดอร์ตามเข้ามาหลังไลฟ์ไม่เคยมีออเดอร์เข้ามากลางไลฟ์อย่างที่บอกค่ะ แต่ว่าไม่เคยถอดใจก็ยังลงมือทำในเนื้องานของเราทุกๆวัน แล้ววันนี้นะคะ การที่พี่แอนลงมือทำทุกๆวันสม่ำเสมอเพราะพี่แอนเชื่อว่าสินค้าตัวนี้เป็นไปได้ มีความเชื่อมั่นว่าการกระทำของเราการลงมือทำของเรานะไม่เคยมีอะไรสูญเปล่าจริงลูกค้านะ่ะเขามองเราอยู่ลูกค้าเขาแอบมองเราอยู่ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริง ๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่แอนได้รับออเดอร์มาลูกค้าเนี่ยเริ่มหลั่งไหลเริ่มทยอยเข้ามาหาพี่แอนแล้ว จากผลการลงมือทำของพี่แอนนั่นแหละ เชื่อไหมมีลูกค้าพูดเข้ามาว่าเฮ้ยเนี่ย เห็นเขาคุยกันนะเนาะ ว่าเฮ้ยวันนี้นะเราตัวสินค้าตัวนี้เรารู้จักดีเราเคยเห็นมานานมากแล้วแหละเคยเห็นโฆษณาผ่านหูผ่านตา แต่เราก็ยังไม่มีเวลาหรือว่าไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อกับใคร แต่วันนี้เราเห็นเพื่อนเราออกมาขายเห็นเพื่อนเราออกมาโพสเห็นเพื่อนเราออกมาไลฟ์ถ้าเกิดเราจะซื้อเราจะซื้อสินค้ากับคนนี้นะเพราะเพื่อนเราขายอยู่ แล้วเพื่อนเราก็เป็นหนึ่งคนที่เอาจริงเอาจังกับงานงานนี้มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเลือกที่จะสนับสนุนเราเห็นไหมคะว่าแม้กระทั่งยังไม่มีออเดอร์มา แต่เชื่อแน่ว่าในอนาคตออเดอร์จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะออกมาเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ๆทุกๆคนนะว่าทุกๆการลงมือทำของเราอ่ะไม่มีอะไรสูญเปล่าจริงๆอย่าเพิ่งไปมองว่าเฮ้ยวันนี้เราในการกระทำของเราอ่ะพอเราออกมาไลฟ์ปุ๊บออกมาทำคลิปปุ๊บมันต้องมียอดขายเข้ามาทันทีเลย มันต้องมีออเดอร์หรือว่ามีการสั่งซื้อเข้ามาทันที เราอย่าไปมองตรงนั้นนะคะเรามองว่าวันนี้ถ้าในสิ่งที่เราลงมือทำเนี่ยเราได้อะไรกลับมา1ฝีมือเราพัฒนาขึ้น2เราเก่งขึ้น ทักษะเรามากขึ้น อะไรที่เราเรียนรู้ว่าเอ้ยมันไม่สวยมันไม่ใช่เราก็จะมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองจริงไม่จริงนะคะ สิ่งที่เราได้แน่ๆคือได้กับตัวเราเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าการลงมือทำของเราวันนี้ไม่มีอะไรสูญเปล่าจริงๆนะคะ พี่แอนอยากจะ เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ๆทุกๆคนนะ พยายามทำต่อไปนะคะ ลูกค้ามองเราอยู่ ลูกค้าแอบดูเราอยู่จริงๆนะคะ เพราะพี่แอนก็เจอมาแล้วนะคะ ที่ลูกค้าเขาแอบมองพี่แอนอยู่ แอบมองมาเดือน2เดือนแล้ว ลูกค้าเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อกับพี่แอนนะ เขาก็ยังแอบมองพี่แอนต่อไป แต่ไม่เป็นไรนะคะ พร้อมเมื่อไหร่แล้วเรามาเจอกันนะคะ แต่ว่าเราก็ยังคงเชื่อมั่นในวิถีของเรา ก็คือในเรื่องของการลงมือทำ เราออกมาทำของเราทุกวันนี่แหละ ได้แน่ๆ ฉันเก่งขึ้น ได้แน่ๆ ฉันมั่นใจมากขึ้น โอเคป่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกความพยายามนะคะ โอเคเนาะ แล้วเจอกันคลิปถัดๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะ สวัสดีค่ะ